สวัสดีครับผม ได้เวลาแล้วพี่น้อง หลังจากที่เฮาดักไว้ผมว่าเกือบ 50 นาทีแล้วเด้ เกือบ 50 แล้วครับ เดี๋ยวเฮาไปกู้กันยกกันเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิได้กินบ่ นี่แนวใส่เฮาง่ายๆเลย กรอกเข้าไปในนี่เลยพี่น้อง เทแล้วก็กรอกเข้าไปในนี่เลย เจาะฮูไว้เรียบร้อยแล้ว ไป บรรเลงกันเลยพี่น้อง หลังแรกเฮาโยนไว้ใดซื่อใดวะ โยนไว้ซื่อนี่ละมั้ง นี่ครับ หลังแรกพี่น้อง เดี๋ยว ขอเวลากลับกล้องหน่อยหนึ่ง มา หลังแรกครับ มีปลาพอโตบ่หลังแรก โอ้ มีปลาบ่เนาะ หลังติด มันไหลเข้ามาติดฝั่งตัวนี้ คันไหลเข้ามาติดฝั่งนี่บ่ใครมีปลาแล้ว โอ้ย มีอยู่ มีอยู่ บ่หลาย หลังแรกผ่านไป มีอยู่ หังบ่หลายครับ เอา เก็บหน่อยไปหาหลายเด้พี่น้อง อันซุมมื้อนี่ ซุมแบบโยนนี่มันต้องเก็บหน่อยไปหาหลายเด้ ยามไปเรื่อยๆเด้ ซื่อใดอีกล่ะ โยนไว้ตรงไหนอีกเนาะ <laughs> นี่แหละมั้ง นี่แหละครับ ต้นไม้นี่แหละ โอ้ คือบ่ คือบ่ อู้ หลังนี้เข้าหลายอะ หลังนี้เข้าหลายพี่น้อง หลังนี้เข้าหลายครับ อู้ หลังนี้เข้าหลายเนี่ย หมานเลยหลังนี้ หมานเลย เข้าหลายครับหลังนี้ โอ้ แจ๋วเลยหลังนี้ครับ นั่นซั่นแล้ว มันต้องเก็บหน่อยไปหาหลาย เก็บหน่อยไปหาหลาย หลังนี้หมานเลย หลังนี้เข้าหลายครับ หลังนี้ ถือว่าโอเคเลยหลังนี้ นี่ตัวใหญ่ เนี่ย นี่ตัวใหญ่พี่น้อง หลังนี้ หมาน หมาน 10 หลังเด้พี่น้อง 10 หลังเด้ บ่แม่นหลังเดียว บ่แม่นสามหลังเด้ 10 หลัง นี่หลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่งอยู่นี่ โอ้ คือไหลมาพี้วะ บ่ได้อยู่หม่องเก่าตัวนี้ ไหลมาตัวนี้ โอ้ กล้อง โอ้ กล้องก็จอบแต่จะตีลังกาเว้ย จั่งใดวะ เดี๋ยวพี่น้องปรับขากล้องใหม่ก่อน มันจอบแต่จะตีลังกาไหม เอา เป็นจั่งใดหลังนี่ โอ้ คือไปไกลแท้ ไปไกลแท้ โอ้ สองสามตัว สองสามตัว เดี๋ยวค่อยไปคัดเอาพี่น้อง โอ้ แต่ว่าหลังหนึ่งเห็นเข้าหลายคักว่ะ หลังกี้นี่ ไป ต่อพี่น้อง ต่อ เราจะได้สามหลังแล้ว หลังหนึ่งอยู่นี่เด้อ อู้ หลังนี้ก็ใช้ได้เลยครับ หลังนี้ หลังนี้ก็เข้าหลายพี่น้อง อู้ หลังนี้เข้าหลายครับ นั่น นั่น เก็บไปเรื่อยๆ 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 ครับ หลังหนึ่งอยู่ใดอีก โยนไปใดอีกเดี๋ยวนี้ ซื้อใดวะ บ่มีไว้หลัง บ่มี บ่มี ซื้อนี่ได้โยนบ่ บ่ได้โยน โอ้ โยนไปซื้อใดเนี่ยเนาะ เออ อยู่นี่ อยู่นี่ มาเบิ่งหลังนี้พี่น้องบัดนี้ หลังนี้สิคือบ่ จั่งใด อู้ ซิวแตกงาบๆ อยู่เด้อล่ะ ซิวแตกงาบๆ อยู่เด้อล่ะ สิมีบ่ โอ้ย คือบ่เห็นปลาแล่นวะ โอ้ย เข้าบ่หลาย เข้าอยู่บ่หลายปานใด น้ำมันลงเด้อนี่ ตะกี้มันอยู่เพียงพี้เลยพี่น้อง น้ำมันลง น้ำลงครับ น้ำลงแล้ว ตะเว็นก็ค่ำแล้ว หลังนี้เข้าบ่หลังนี่ โอ้ เป็นไดหลังนี่ อึ๊บ โอ้ หลังนี้คืออยู่พี่น้อง หลังเนี่ย หลังนี้คืออยู่ครับ โอ้ หลังนี้คืออยู่ หมานๆ อยู่หลังเนี่ย แจ๋วแจ๋วหลังนี่ ยอดเลย โอ้ย ตัวใหญ่ไหม <laughs> นี่ตัวใหญ่พี่น้อง ดิ้นเจิดเจิดเจิดเลย อย่า นี่ตัวใหญ่ครับ อ๋อ แบบนี้ใส่สำบายเลยพี่น้อง เอาโยนลงโยนลงโลดเด้ ใส่สบายเป็นไห้เลย นี่ใส่อีกเหรอ นี่ครับหลังหนึ่ง หลังหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง น้ำลง น้ำลง อู้ หลังนี้ก็คือ หลังนี้ก็เข้าหลายอ่ะ เนี่ย อู้ พี่น้อง หลังนี้ก็หลายครับ หลังนี้ก็สุดยอดเลย เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเลย หลังนี้ก็เลย เนื้อปลา มันจะซุ่มเป็นบางหม่องนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ใส่นี่มีแต่ตัวใหญ่เลยครับ อย่า มีแต่ตัวบักใหญ่เลย คักๆ ว่ะ มีตัวใหญ่ นี่ หลังหนึ่งอยู่นี่ จังใดหลังนี้ จังใด โอ้ ใส่ได้เลยหลังนี้ก็ได้ นี่ก็เข้าหลายอยู่ครับ โอ้ เหี่ย อุ้ย ตายแล้ว ปลาซิวผมเหี่ยเบิดแล้ว อุ้ย เอ้ย ตัวน้ำเบิดนี่ ตัวใหญ่เหี่ย อุ้ย ตั้งบ่ดีไหม เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เก็บปลาซิวก่อน ซิวเหี่ย อุ้ย ตาย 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 ขวมไหม ขวมก็ขวม ถืกปังปากมันเลยพอดีเลย สร้างเกิด สร้างเกิด มันยังหายากอยู่ สิบ่พอหมกแลงเด้ ขวมดีได้ <laughs> เอา คือแล้ว คือแล้วมื้อนี้ คือแล้ว คือแล้ว ไปต่อ ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง เหลืออีกสองหลังมั้ง มีหลังหนึ่งอยู่นี่ หลังอยู่นี่สิคือบ่หลังอยู่นี่ น้ำลด น้ำลด ว่าแม่นน้ำสิยิ่งขึ้นเรื่อย บ่แม่นตัวนี้ โอ้ ก็สมควรอยู่ครับ หลังนี้ก็ได้ หลังน้อยๆ นี่ก็ได้ สมควร สมควร ซุมนี้เฮาต้องไปคัดออกเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปคัดให้พี่น้องเบิ่ง มันสิได้น้อยได้หลาย ผมว่าได้หลายเด้นี่ ผมว่าได้หลายเลยล่ะ ตีต่อ หลังสุดท้าย ท้ายสุด ท้ายสุด อู้ หลังนี้ไหม หลังนี้เข้าหลายเลย นี่ครับ มึง หลังนี้ยาบๆ เลยปะ ยาบๆ เลยปะ น้ำลง น้ำลง อู้ มา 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 โอ้ ใช้ได้ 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 โอ้ หลังนี้ใช้ได้เลยพี่น้อง ใช้ได้เลย เนี่ย ใช้เลยล่ะ เดี๋ยวผมจะเอาแนวมาคัด เบิดแล้วพี่น้อง คัดเอาแต่ปลาไปได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ ผมจะคัดเอาแต่ปลาไปครับ เทลงนี่คัดเอาแต่ปลาไป คัดเอาแต่ปลา คัดเอาแต่ปลา ขี้เหงื่อบ่เอา หัวอาหารบ่เอา เอาแต่ปลา เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เอฟซีจังสิเห็นตัว นี่ครับน้อง ผมสิเอาแต่ปลาเด้ ผมสิบ่เอาเหยื่อนะครับ <coughs> นี่ อุ้ย คัดเอาแต่ตัวปลานะครับ ตัวใหญ่ไหม มันต้องใส่กะคุแม่เนาะ เดี๋ยวเราต้องไปคัดอีกรอบนึงพี่น้อง เอาแต่ตัวปลาไปก่อนครับ มันเป็นอาหารปลาดุกพี่น้อง มันก็เลยเป็นจังซี่ มันสิบ่คือข้าว ข้าว เฮาสิคัดง่ายกว่านี้ครับ ถ้าเป็นข้าว <coughs> เป็นข้าวสิคัดง่ายกว่านี้เด้ นี่หัวอาหารปลาดุกเนาะ โอ้ มันจะตัวใหญ่ๆ เลยตัวนี้ มันจะตัวใหญ่ๆ เลย ไซส์เป้งๆ เลยเนี่ย ใหญ่ๆ ไซส์เป้งๆ เลย นะครับ ก็หากินหาอยากกับปลาซิวมันก็สิพอได้กินอยู่แหละพี่น้องเอ้ย ครับ เก็บอันนี้ออก มันโดดดีๆ เด้ โตมันบ่ตาย มันโดด เนี่ย มันโตนี้มันใหญ่เด้พี่น้อง มันตัวใหญ่เด้ มีตัวน้อยเด้ครับ มีตัวใหญ่ อันเฮาเอาใส่มันกระโดด บ่ใคร่เข้านี่ เฮาเชียร์เอาแต่ตัว เอาแต่ปลา อันนี้มันเอาออกก่อน ฝุ่นมันบ่เอา เอาแต่ปลาไป เดี๋ยวเฮาไปเทใส่คุแล้วก็เอาน้ำ มันสิล้างออกดีกว่านี้ครับ นี่ผมจะคัดให้เอฟซีเบิ่งก่อนว่าโตมันที่มันล้วนๆ มันสิเบิ่งงามมา มันสิบ่ได้มุ่นไอ้แยะจั่งซี้เด้ ปลา สิว่าได้หลาย คือมีแต่เหยื่อได้หลายย้อนเหยื่อซื่อเด้ สิว่าเด้ บ่แม่น มันบ่ได้หลายแต่เหยื่อเด้นี่ ปลาก็ได้หลาย พี่น้องเอ้ย นะครับ ปลามีแต่ตัวงามๆ ใส่สวยๆ ทั้งนั้นเลย ปลายามนี้มันมันเลยพี่น้อง ปลาซิวมันหมกแซ่บครับ มันมัน มันเป็นไห้เลยแหละ ตัวปลา มันสิหมกแซ่บครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาหมกแซ่บเป็นไห้ ยามเราไปหมกใส่ตะไคร้ดีๆ ใส่เคี่ยงใส่หยังดีๆ แล้วมันขี้บ่ขมเลยล่ะ ยามนี้ครับ มันสิมันครับ มันสิใกล้สิเข้าไม้ปลามันแล้วเด้พี่น้อง <coughs> ขี้มันสิบ่ค่อยขมแหม มันสิขี้บ่ขม มันก็สิบ่คือใส่คุปานใดวะ ผมบ่ได้เอาคุมา บ่ได้เอาคุมาให้พี่น้อง ถ้าคุมันสิซาวออกได้ง่ายกว่านี้อยู่ครับ อันนี้บ่ได้เอาคุมา แต่ว่าก็ถือว่ามันเข้าดีเด้นี่ ถือว่าเข้าดีอยู่เหยื่อตัวนี้ครับ อันนี้ผมใส่ไข่พร้อมแหม ผมเอาไข่ใส่พร้อมเด้ครับเอฟซี ผมใส่ไข่ ใส่กะปิ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศครับ แล้วก็หัวอาหารปลา มันก็เลย ผมว่าเข้าดีว่ะ <laughs> เข้าดีอยู่ครับ ใส่สูตรนี้ <coughs> เข้าดีอยู่สูตรนี้ เดี๋ยวผมไปล้างออกกัน ล้างออกแล้วสิไปเทให้เบิ่งอีก เนี่ย มีแต่โตปลาเลยบัดนี้ มีแต่ปลาล้วนๆ เลย เอฟซีครับบัดนี้ เนี่ยครับ บ่ได้น้อยเด้พี่น้อง ได้บักหลายเด้อครับนี่ มีแต่โตปลาล้วนๆ เลย คัดออกเรียบร้อยแล้วนี่ เนี่ย อุ้ย สอน ครับ เอฟซี เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายมากครับ ใส่ได้บักหลายเลยพี่น้อง เนี่ย เขาคัดออกแล้วครับ ได้บักหลายเลย 10 หลังพี่น้อง
เนี่ย ก็ถือว่า
ใส่ขวดแบบโยนครับ 10 หลังครับ
ได้กินได้อยากอยู่ครับผม
คัดออกแล้วพี่น้อง
ครับ ขอบพระคุณเอฟซีที่เข้ามาติดตาม เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ